มันรสชาติ พี่น้อง กินคนเดียวกินจั่งใดก็ได้นะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสะดุ้งคือเก่าจ้าพี่น้อง ผักเฮาก็มีอันใบมะยมจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักชี มาจ้าพี่น้อง กินหมากมันแล้วก็กินใบมันบัดนี้ มันจะแซ่บ เบิ่ง มันรสชาติ ออกฝาดๆ แบบใบหมากมันเปรี้ยวๆ มีเข้าตาเลยนะ เอา เบิ่งนะพี่น้อง กินคนเดียวกินจั่งใดก็ได้นะ เผ็ดกันนะ ฮะ มีแต่ตอนพริก ไม่โดนน้ำปลาแดกเลย กุ้ง ปากปาก เส้นใหญ่ขนาดแบบเนี้ย เน่า <laughs> เผ็ดพี่น้อง อะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ สาวในก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ยังบ่มาจ้ะพี่น้อง ก็ขอว่าสวัสดีจ้า